Auto Verse Pro ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในยานพาหนะสายท่องเที่ยวที่แปลกใหม่ น่าสนใจและหรูหราที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก กับ สองพันยี่สิบหก Honda Gold Wing Tri Camper รุ่นพิเศษที่นำตำนานมอเตอร์ไซค์ทัวริ่งระดับโลกมาพัฒนาให้กลายเป็นแคมเปอร์สามล้อ ที่ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางไกลความสบายและไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตบนท้องถนนแบบพรีเมียม ใครที่ฝันอยากขับรถเที่ยวแบบอิสระ แต่ยังรัก feeling ของมอเตอร์ไซค์วันนี้คลิปนี้คือคำตอบแบบครบๆเลยครับ ถ้าเริ่มจากภาพรวมภายนอกของ Honda Gold Wing Tri Camper ปี สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่เห็นชัดมากคือความสง่างามและความหรูในสไตล์ Honda แท้ๆ ตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ Gold Wing เอาไว้ครบทั้งแฟริงด้านหน้าขนาดใหญ่เส้นสายที่โค้งมนแต่ดูทรงพลังไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Dual Wing Light ดีไซน์เฉียบคมให้ภาพลักษณ์ล้ำสมัยและดุดันในเวลาเดียวกัน แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือระบบล้อหลังคู่แบบ Tri ที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ทำให้รถดูใหญ่แข็งแรงและพร้อมลุยทางไกลแบบจริงจัง ด้านหลังคือไฮไลท์ของรุ่นแคมเปอร์เพราะถูกติดตั้งโมดูลแคมเปอร์ขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาให้กลมกลืนกับตัวรถอย่างลงตัว ตัวแคมเปอร์ใช้วัสดุไฟเบอร์คอมโพสิตน้ำหนักเบา แข็งแรงและทนต่อสภาพอากาศมีหลังคาทรงโค้งแบบแอโรดินามิกช่วยลดแรงต้านลมขณะขับขี่สีตัวถังมีให้เลือกหลายโทนเช่น Pearl White Midnight Black Titanium Silver และสีพิเศษ สอง โทนที่ทำให้รถดูหรูเหมือนรถบ้านระดับไฮเอนด์ ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี Strip ถูกออกแบบให้ยาวเต็มความกว้างของโมดูลแคมเปอร์ ดูทันสมัยและเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน ด้านข้างมีช่องเก็บสัมภาระภายนอกที่เปิดปิดง่าย สามารถใส่อุปกรณ์แคมปิ้งเก้าอี้พับโต๊ะหรืออุปกรณ์เดินทางได้แบบสบายๆ โดยไม่ต้องเบียดพื้นที่ภายใน เมื่อพูดถึงภายในของ Honda Gold Wing Tri Camper ปี สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่าเกินคาดมากภายในแคมเปอร์ถูกออกแบบมาให้ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า ทุกตารางนิ้วมีประโยชน์จริงเมื่อเปิดประตูด้านหลังเข้าไปจะเจอกับพื้นที่นั่งเล่นขนาดกระทัดรัด แต่จัดวางอย่างชาญฉลาดมีโซฟานุ่มแบบ L-shape ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงนอนได้ วัสดุเบาะเป็นหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง ให้สัมผัสนุ่มทำความสะอาดง่าย และทนต่อการใช้งานระยะยาว ผนังภายในใช้โทนสีอ่อนเช่นครีมเทาอ่อนแอร์และลายไม้ธรรมชาติทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นไม่อึดอัดเหมือนแคมเปอร์ขนาดเล็กทั่วไป ระบบไฟภายในเป็นแบบ ambient light ที่สามารถปรับสีและความสว่างได้ ให้ feel เหมือนห้องพักในโรงแรมขนาดย่อม หน้าต่างด้านข้างเป็นกระจกสองชั้นกันความร้อนและเสียง พร้อมม่านบังแดดในตัวเพิ่มความเป็นส่วนตัวในเวลากลางคืน โซนครัวขนาดเล็กถูกจัดวางอย่างลงตัว มีซิงค์ล้างจานเตาไฟฟ้าแบบพกพาตู้เก็บของและตู้เย็นขนาดเล็กสำหรับแช่อาหารและเครื่องดื่ม เหมาะสำหรับการเดินทางระยะสั้นถึงกลาง หรือการจอดพักค้างคืนริมทะเลริมเขาหรือ campsite ต่างๆ ส่วนโซนนอนสามารถปรับโซฟาให้กลายเป็นเตียงนอนขนาดพอเหมาะสำหรับ หนึ่งถึงสอง คนพร้อมที่นอนแบบ memory foam บางพิเศษทำให้นอนสบายเกินขนาดตัวรถ นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำแบบ Compact Bathroom ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นมากสำหรับรถขนาดนี้ ภายในมีโถสุขภัณฑ์แบบพกพาฝักบัวอาบน้ำและระบบระบายอากาศแยกเฉพาะทำให้ใช้งานได้จริงไม่ใช่แค่ใส่มาให้ดูดีเท่านั้น ถังน้ำสะอาดและถังน้ำเสียถูกออกแบบให้ถอดล้างง่าย เพิ่มความสะดวกสำหรับสายเดินทางระยะยาว มาดูในด้านสมรรถนะกันบ้าง Honda Gold Wing Tri Camper ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ หก สูบ Non Boxer ขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ระดับตำนานของ Gold Wing ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำทำให้การออกตัวแม้จะมีน้ำหนักเพิ่มจากตัวแคมเปอร์ก็ยังลื่นไหล ไม่อืดระบบเกียร์เป็นแบบ ดี ซี ที เจ็ด Speed เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลมากขับขี่ง่ายเหมาะทั้งมือใหม่และสายทัวริงตัวจริง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ช่วยลดแรงสะเทือนจากพื้นถนนได้ดีมาก ส่วนด้านหลังเป็นระบบกันสะเทือนอิสระสำหรับล้อคู่ เพิ่มความมั่นคงและการทรงตัวในโค้ง ทำให้ขับขี่ได้มั่นใจ แม้จะบรรทุกสัมภาระเต็มคันระบบเบรกเป็นดิสเบรกพร้อม เอ บี เอส และระบบควบคุมการทรงตัวทำให้การหยุดรถปลอดภัยแม้ในสภาพถนนลื่นหรือขณะลงเขา ความเร็วสูงสุดของรุ่นนี้อยู่ในระดับที่เพียงพอสำหรับการเดินทางไกลแบบสบายๆ ไม่ได้เน้นความเร็วจัดแต่เน้นความนิ่งความเงียบและความผ่อนคลายอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันถือว่าดีเมื่อเทียบกับขนาดเครื่องยนต์ และยังมีระบบช่วยขับขี่ต่างๆ เช่น Cruise Control Hill Start Assist ระบบโหมดการขับขี่หลายรูปแบบและหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ ในด้านราคา Honda Gold Wing Tri Camper ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าอยู่ในกลุ่มพรีเมียมราคาจำหน่ายคาดว่าจะอยู่ประมาณ สองจุดแปด ถึง สามจุดหก ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและแพ็กเกจเสริมที่เลือก เช่นระบบพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาแคมเปอร์ แบตเตอรี่เสริมหรือชุดแคมปิ้งพิเศษจากโรงงาน ถึงราคาจะสูงแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งคุณภาพความสะดวกและประสบการณ์การเดินทางแบบไม่เหมือนใคร ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่รักการเดินทางจริง ๆ โดยสรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Honda Gold Wing Tri Camper คือยานพาหนะที่ผสมผสานโลกของมอเตอร์ไซค์ทัวริ่งกับชีวิตแบบแคมเปอร์ได้อย่างลงตัว มันไม่ใช่แค่รถสำหรับขี่แต่คือบ้านเคลื่อนที่ขนาดย่อมที่พาคุณไปได้ทุกที่ด้วยความสบาย ความหรูและความอิสระถ้าคุณเป็นคนที่รักการเดินทางชอบความแตกต่างและอยากใช้ชีวิตบนถนนในแบบของตัวเอง รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก อย่างแน่นอน ถ้าคุณชอบรีวิวสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Verse Pro เอาไว้แล้วเราจะพาคุณไปดูยานพาหนะสุดล้ำอีกมากมายในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ